ตอนนี้อยู่ที่สถานีบางซื่อ ขบวน 317 กรุงเทพไปลพบุรีกำลังจะเข้าจอด ชานชาลา 3 ผู้โดยสารได้มายืนรอกันแล้ว ตอนนี้รถนั้นมาแล้วนะครับเป็นชุดรถดีเซลราง ที่ 317 เดินทางไปลพบุรี
เราได้เรียบสะดวกเป็นที่เรียบร้อยเสียก่อนนะครับ โปรดทราบ ในที่ชานชาลาที่3เป็นขบวนรถ จากสถานี37กรุงเทพ
ก็มีทั้งคนลงแล้วก็คนขึ้น คนลงนี่น่าจะนั่งมาจากกรุงเทพนั่งมาจาก โรงพยาบาลรามานะฮะแล้วก็มาลงที่บางซื่อ ส่วนบางคนก็ขึ้นจากที่นี่บางซื่อไปลงดอนเมืองก็มี รังสิตก็มี แล้วก็ปลายทางอีกเยอะแยะครับ รถยังไม่ออกนะจอดรอเวลาอยู่ ได้เวลาออกเดินทางแล้ว